ทุกคนเคยได้ยินคำว่า mindset ไหมครับ เคยได้ยินจากไหนครับ อ่านเคยไปอบรมมีใครเคยไปอบรมบ้างครับ mindset อ๋อ มูฮัมหมัดนายแพทย์มูฮัมหมัดนามสกุลอะไรครับ อ๋อ มีใครเคยเข้ารับการอบรมจริงๆจังๆบ้าง mindset ยังไม่ค่อยมีนะครับมีส่วนใหญ่จะเคยได้ยินมานิดหน่อยนะครับ ทุกคน อาจจะยังไม่เคยได้ยินว่าเรื่อง mindset มันเป็นยังไงนะครับคิดเดาได้ไหมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร กระบวนการคิด มีอะไรครับ
ตัวกำหนดพฤติกรรม
ฮะ
ตัวที่กำหนดพฤติกรรมมัน
ตัวที่กำหนดพฤติกรรม โอเคผมจะไม่บอกกันแล้วกันว่า mindset เป็นยังไงขอให้ทุกคนนะฮะเอากำหนดการ ของตัวเองที่ทุกคนได้นะครับพลิกอีกด้านหนึ่งมา พลิกอีกด้านหนึ่งเลยพลิกด้านกระดาษขาวๆนะครับเราจะให้ทุกคนประหยัดนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ วาด รูปสัตว์ที่ชอบที่สุด นะ วาดรูปสัตว์ที่ชอบที่สุด หัวเราะเลยนะแต่ละคนวาดรูปสัตว์ที่ชอบที่สุด แล้วก็พยายามวาดให้สวยที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการโชว์แอนด์แชร์กันนะครับ ถ้าวาดเสร็จแล้วนะครับหัน ไปโชว์กับแถวที่อยู่ข้างหลังที่อยู่ติดกันนิดนึงนะฮะแถวนี้กับแถวนี้ แถวนี้กับแถวนี้นะครับแถวที่อยู่ติดกันตอนที่ทุกคนวาดนะฮะ ให้เราลองย้อนกลับไปคิดดูนะว่าตอนที่เราเริ่มวาด จน ช่วงที่วาดเนี่ยมีใครมีความคิดอะไรแบบนี้บ้างไหมนะครับ ไหนใครคิดแบบข้อหนึ่งบ้างเราวาดรูปไม่เก่งวาดไปเถอะไหนใครยกมือใครคิดอย่างนี้ โอเค นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับยกมือไม่ได้มีอะไรนะฮะ ไหนใครคิดว่าพยายามวาดให้สวยที่สุดตามที่ผมบอกตั้งใจวาดมากๆเลย ก็มีหลายคนนะฮะ ไหนใครดูตัวอย่างในมือถือบ้าง แบบเปิดมือถือมาดูรูปมี1 3 4 5 คนนะฮะ มีใครดูตัวอย่างเพื่อนแอบดูเพื่อนข้างๆว่าเขาวาดรูปอะไร มีคน2คนนะฮะ ไหนใครวาดรูปสัตว์ที่ง่ายกว่าคือจริงๆไม่ได้ชอบสัตว์นั้นหรอกแต่ว่าวาดสัตว์ที่ชอบไม่เป็นก็เลยวาดรูปสัตว์ที่ง่ายกว่า โหเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนครับ อันนี้แหละ คือสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ พฤติกรรมที่เราวาดรูปเนี่ยคือพฤติกรรมนะครับการวาดรูปของเราเนี่ยคือพฤติกรรม แต่ก่อนที่จะมีพฤติกรรมใดๆเนี่ย มันจะมี mindset อยู่ข้างในการเกิดพฤติกรรมนั้นเสมอนะฮะ mindset มันมีผลยังไงกับเด็กบ้างมันมีผลมากเลยนะครับแต่ละอย่างเนี่ยเด็กเขาทำไปหมายถึงว่าเราเนาะเราทำไปเนี่ยเรามีพื้นฐานความคิดอะไรอยู่ข้างในใจเราก็เลยทำอย่างนั้นออกมานะครับผมยกตัวอย่างข้อสุดท้ายเลยนะฮะ วาดรูปสัตว์ที่ง่ายกว่าเพราะสัตว์ ที่เราชอบเนี่ยมันวาดยาก ถ้ามันเป็นเรื่องอื่น เช่นคุณธรรมจริยธรรมเราพร้อมที่จะหลอกตัวเองใช่ไหม เพื่อทำพฤติกรรมนั้นมาเพราะเราแค่คิดว่าเราทำไม่ได้ ในสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ครูบอกให้ทำเนี่ยเราคิดว่าเราทำไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าอาจารย์นี้แบบวาดรูปสัตว์ที่ง่ายกว่าผิดนะฮะแต่หมายถึงว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่แค่การวาดรูปเนี่ย พฤติกรรมบางอย่างของเราเนี่ยเราอาจจะ ยอมโกหกตัวเองบางอย่างเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเพราะคิดว่าศักยภาพของเราอาจจะยังไม่ถึงพอนะครับอันนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดว่าไอ้ mindset ที่ควรจะเป็นสำหรับเด็กเนี่ยเพื่อเขาทำให้เขาเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยควรจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ